สวัสดี เอฟ ซี ช่องกระรอกยักษ์ทุกท่านนะครับผม ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะ แล้วก็ตอนนี้ ย้ายกรงแล้วนะครับ ย้ายกรงมาไว้ด้านหลังนะ ตรงนี้หลังจริงๆแล้วนะครับ เพราะว่า อยู่ตรง ผนังด้านหลังนะ หลังห้องนะ แล้วก็ หลังประตูนะ ตอนแรกผมเอาประตู ปิดนะ ประตูเปิดไว้แบบสุดเลยนะครับ แล้วก็กระรอกวางไว้ตรงนี้นะ กรงกระรอกไว้ตรงนี้นะครับ คลิปที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือเอาไว้ด้านหลังดีกว่านะ เพราะว่า ป้องกันฝนสาดเข้าหาเนี่ย ฝนสาดเข้าหาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ป้องกันน้องจะได้ไม่ ไม่กลัวด้วยนะ เวลาเดินออกไปนะ มีประตูบังอยู่บ้างนะครับ แรกเดินออกไปนี่คือเห็นกรงเลยนะ แล้วก็ประตูเปิดแบบสนิทนะ เปิด เปิดหมดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาไว้ด้านหลังนะ ก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเดินออกจากห้องไปนะ นี่นะ ตอนนี้เอาที่รองกรงไว้ด้านล่างหมดนะ ด้านบนนี่คือ ยังโล่งอยู่นะ ตอนนี้น้องกินแก้วมังกรกับอาหารเม็ดนะ แก้วมังกรแล้วก็อาหารเม็ด อาหารเม็ดน้องก็ไม่ค่อยกินไอ้นี่นะ กัดทิ้งกัดขว้างอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรให้กินเพิ่มนะ ก็เลย ตอนนี้กิน เป็นอาหารสำเร็จรูปนะ อาหารเม็ดแล้วก็ แก้วมังกรนะ เมื่อวานไปหาซื้อผลไม้ไม่ ไม่มีนะ เป็นถุงแบบว่า ขายแบบถุงยี่สิบนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้เพิ่มนะผมต้องไปหาผลไม้ก่อนนะ ตอนนี้เอา เอาวอลนัทนะครับ วอลนัทเป็นลูกนะ ลูกวอลนัท ให้น้องกัดเล่นนะ แค่เล่นนะ คนละลูกนะครับผม ใคร ใครมีอาหารกระรอกที่ ที่ให้อยู่นะ ใครเลี้ยงกระรอกนะ ก็แนะนำได้นะว่าเอาอะไรให้น้องเพิ่มนะ หรือว่าให้กินเป็นเดือนๆนะ แบบว่าอ่าไม่ต้องซื้อบ่อยนะ เป็นอาหารที่ว่าเราซื้อไว้เยอะๆนะ เป็นอาหารแบบใหม่นะ อ่ายกเว้น ผลไม้นอกนอกจากผลไม้แล้วก็ เป็นอาหารเม็ดนะ นี่เอาอะไรให้น้องต่อนะตอนนี้ แนะนำเข้ามาได้นะ ตอนนี้ก็จับจับออกมาไม่ได้นะครับ ค่อนข้าง บางครั้งนี่กลัวคนอยู่นะเพราะล้างนะครับล้างตรงนี้นะกลัวคนนะ น้องจะกลัวๆหน่อยนะ ก็เลยมาไว้ด้านหลังนะครับ ล้างล้างขี้ล้างอะไรลงนะครับ ลงท่อตรงนี้เลยนะ อันนี้ผมอยากจะเอากลับไปอยู่บ้านนะเพราะว่า เอาไว้บ้านนี่คือ ให้เขาขี้ลงดินเลยนะ ให้เขาขับถ่ายลงดินนะแล้วก็เอาแผ่นรองสีดำออกนะ แผ่นรองกรงออกนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องลองขานะครับลองขา ไม่ให้มดขึ้นนะครับลองลองขา ขากรงนะ ตอนนี้ก็ผัดขนนะครับขนแรกออกไปแล้วนะครับ นี่น่าจะขนสองนะ ขนสองนะครับอายุเข้า ตอนนี้ก็เข้าเดือนเดือนที่หกแล้วนะครับ ไวนะครับผมเข้าเดือนที่หกแล้วนะ จากที่ซื้อมานะครับ จากที่เอาน้องมาเลี้ยงนะ เข้าเดือนที่หกแล้วนะ วันนี้ก็วันที่สิบ สิบเอ็ดนะ น้องก็ โตได้ยังระดับนึงแล้วนะครับ อันนี้เอาอาหาร อาหารเม็ดกับแก้วมังกรให้น้องนะ นี่น้องมีโชค เนี่ยยังมีความกลัวอยู่บ้างนะบางครั้งเราทำให้ตกใจนะก็เลยกลัวนะ มันชอบมาเลียอันนี้มือนะ เลียมือเรานะ นี่เลียมือ เมื่อวานน้ำหมดนะครับเติมน้ำให้น้อง น้ำนี่ขาดไม่ได้นะ น้องนี่ขาดน้ำนี่ขาดไม่ได้นะ กินไม่มีน้ำกินไม่ได้นะ ต้องมีน้ำให้น้อง ช่วงฤดูร้อนต้องต้องน้ำต้องไม่ขาดนะ ตอนนี้ไม่ได้เอานมให้น้องนะ ไม่รู้ว่าให้อีกรอบนึงเนี่ยจะกินอยู่ไหมนะ แต่ว่าผมเอา อาหารกับผลไม้ให้แล้วนะ ไม่มีเวลาเอานมให้นะครับ เดี๋ยวจะซื้อแผ่นรองมาใหม่นะ มาลอง แผ่นรองเล็กหน่อยนะครับ มาลองให้น้อง ลองอาหารนะ ไม่ให้ ไม่ให้อาหารมันตกนะครับ เดี๋ยวอาหารมันตกลง ก็ชอบมือเข้ามาจับนะ เอามือ มือหน้านะ เท้าหน้านะ น้องยังตกใจอยู่นะ บางครั้งก็เล่นแบบนี้ แต่ถ้าน้องตกใจก็ไม่ให้จับนะ เอาจะเอาออกมาก็ไม่กล้านะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน จับไม่ได้ยุ่งนะ เพราะว่ากระรอกนี่ไวนะ จับไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะ คงต้องขังไว้อย่างนี้ก่อนนะ นี่แย่เล่นอย่างนี้ได้อยู่นะ หรือว่าเอามือเข้าไปเล่นด้านในนะ แต่ต้องกรงต้องระวังว่าไม่ให้ออกจากกรงนะ คลิปนี้ประมาณสิบนาทีได้นะครับ ใครเข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้มียอดไลค์อยู่แค่เก้าสิบนะครับ เก้าสิบคน เก้าสิบท่านนะ นะครับ มี เอฟ ซี เก้าสิบคนนะ อ่า เก้าสิบสามคนนะ ตอนนี้นะครับ ใครเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็ทำคลิปน้องไปอย่างนี้นะ ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ใครเข้าไปดูคลิปแรกตอนเล็กๆเลยนะครับ แล้วก็ กลับมาดูคลิปย้อนหลังนะ ก็จะรู้ถึงพัฒนาการของน้องนะ ว่าเจริญเติบโตมายังไงนะ กินยังไงบ้างนะ เลี้ยงยังไงบ้างนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงเพิ่งเลี้ยงกระรอกนะเข้าไปดูได้นะ ย้อนดูคลิปแรกๆเลยนะไล่ขึ้นมานะครับ ไล่คลิปขึ้นมานะครับคลิปคลิปเอ่อคลิปย้อนหลังนะ ผมเอามาเลี้ยงน้องตั้งแต่ตายังไม่เปิดนะ ตอนนี้โตแล้วนะประมาณเข้าเดือนที่หกแล้วนะ จากจากอาทิตย์แรกสองอาทิตย์แรกนะ